สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นขบวน แห่ปริญญาบัตรนะครับ เป็นเจ้าคุณด็อกเตอร์แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ขอทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเห็นหลวงปู่แล้วก็ สาธุนะครับนี่นะครับลูกศิษย์หลวงปู่ปลื้มปิตินะครับวันนี้นะครับเป็นปริญญาบัตรใบแรกนะครับเป็นหลวงปู่ได้เป็นเจ้าคุณด็อกเตอร์แล้วนะครับ
สวัสดีผู้ชมเข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ สาธุครับสาธุสาธุครับขอพรทางไลฟ์สดก็ได้นะครับผม นะฮะ พ่อขอมาจากไหน ไปพ้นครับ พ่อไปเลยนะครับพ่อครับ พ่อเชิญครับพ่อเลยครับ บุญบ้านเรามี